เรือดำน้ำเนี่ยอยู่ในกระบวนการที่ผมได้ดำเนินการมา ครั้งสุดท้ายที่ไปเยอรมันคราวนี้ก็ได้คุยกับรัฐมนตรีกลาโหมของรัฐบาลใหม่แต่เป็นคนเดิมนะฮะ ก็ได้คุยกันแล้วล่ะก็เข้าใจในสิ่งที่เขาพูดว่าเขาอยากช่วยเราเพราะความสัมพันธ์กับเรามียาวนานแต่ว่าเนื่องจากเขาอยู่ ในสหภาพยุโรปแล้วก็อยู่ใน กลุ่มนาโต้นะครับแล้วก็นาโต้เองก็ดีรวมทั้ง สหภาพยุโรปเองก็ดีสภาสหภาพยุโรปเองก็ดีเป็นผู้ยืนยันว่า จะไม่มี สมาชิกในกลุ่มจะไม่ส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับทางจีนเพราะนั้นอันนี้ถึงแม้จะส่งให้ประเทศไทยแต่ว่ามันก็เป็นความเกี่ยวพันกันใน เรือของจีนที่จะเข้ามาเกี่ยวเขาก็เลยขอโทษว่าเขาคง ให้ความสนับสนุนเรื่องนี้ไม่ได้ซึ่งผมก็ขอบคุณเขาก็เข้าใจสิ่งที่เขาพูดก็อย่างน้อยผมก็ได้พยายามจะคุยกับเขาแล้วเพื่อให้ชัดเจน นะครับพอดีตอนนั้นเขาตอบกองทัพเรือมาแล้วว่าเขาคงไม่พิจารณากำลังต้องรอผู้ส่วนนโยบายซึ่งผมเองก็เป็นฝ่ายนโยบายที่ทำหนังสือฉบับหนึ่งถึงรัฐมนตรีกลาโหมเราทำไป2ฉบับ นะครับเมื่อรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย ตอบผมมาเช่นนี้แต่เขาบอกว่าตอบหนังสือผมมาแล้วกำลังเดินทางมานะครับผมก็เลยถือโอกาสคุยกับเขาที่นั่นแล้วก็คุยกันด้วยดีฮะไม่มีปัญหาเพราะนั้นมันก็ชัดเจนแล้วว่าเราก็มีเงื่อนไขว่าไอ้ที่เราจะหาทางออกตรงนี้เป็นไปไม่ได้ ก็จะดูทางออกที่ผมได้เตรียมไว้หลายๆทางว่าทำได้ไหมถ้าไม่ได้จริงๆก็ต้องกลับมาพิจารณาแล้วก็เป็นทางเลือกให้ประชาชนได้รับรู้ได้พิจารณาว่าการตัดสินใจเรื่องนี้มี2ทางนะครับจะเดินหน้าต่อแล้วก็ต้องยอมรับเงื่อนไขที่มีปัญหา แก้ไขได้เท่าที่แก้ไขหรือจะยกเลิกไปเลยก็ สิ่งที่ทำไปแล้วมันก็ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์มันก็อาจจะสูญหายได้อันนี้ก็มีข้อดีข้อเสียที่ต้องพิจารณา ส่วนเรื่องเรือดำน้ำยกให้เขมรอะไรนี่ผมไม่เคยทราบแล้วก็ที่คุยกันเขาก็ไม่ได้คุยเรื่องนี้ทางจีนที่คุยกันมาตลอดผมคุยกับทางจีนก็ฝากสารถึงกรมการเมืองเขาเรื่องนี้ก็ได้คุยกันเหมือนกันก็คิดว่า เป็นเรื่องของเราอย่าเอาไปเปรียบเทียบว่าเขาจะไม่ให้เราแล้วจะไปให้เขมรจะเป็นปัญหากับเรามันไม่เกี่ยวอย่าพยายามดึงต่างประเทศเข้ามาแล้วทำความขัดแย้งให้มันเกิดขึ้นเพราะว่าความขัดแย้งในภูมิภาคตอนนี้มันก็เยอะอยู่แล้วแล้วมันก็นำไปสู่ความไม่เข้าใจกันมากขึ้นก็ทำให้เกิดปัญหาอยู่แล้วนะครับก็โดยความเป็นจริงก็ได้คุยกับทั้งทางจีนแล้วคุยกับทั้งทางเยอรมันแล้วนะครับคุยกับทาง ปากีสถานแล้วนะครับคุยกับหลายทางแล้วก็ เร็วนี้ครับไม่นาน ไม่ทันมาถามคำถามใหม่
แต่ถ้ากรณีที่เรายกเลิกเนี่ยมันจะทำให้งบประมาณที่เราเสียไป 8,000 ล้านนะสูญเปล่าไหมคะ
ยังไม่ได้ตัดสินใจไงฮะที่ผมบอกว่าเรื่องนี้มันก็เป็นปัญหาถ้าเรายกเลิก 80% ที่ลงทุนไปแล้วมันก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ มันก็ต้องคิดว่าจะแก้ยังไงอันนี้ก็เป็นภาระหน้าที่ที่คนรุ่นเก่าในกระทรวงกลาโหมได้มอบหมายทิ้งไว้ให้ผม ผมก็จะพยายามแก้ให้ดีที่สุดฮะ